อะไรวะ ง่วงอ่ะน้อง
เฮ้ยอ้วนเพลงเมื่อกี้มันชื่อเพลงอะไรนะ
ตกลงเราเป็นอะไรกัน
มันร้องว่าไงนะ ว่าฉันเป็นแฟนของเธอ
เออหรือเปล่า
ความจริงเรานั้น
พี่พี่ถามมาเหรอ
เวลาใคร
ถามบุ๋มบ้างถามบุ๋มบ้าง
ถามฉันควรตอบเขา
เร็วให้บุ๋มลองมั่ง
ยังไง
วันใดที่ไม่เจอ เหมือนเธอขาดอะไรไหม
อะไรนะ
เอาไปแล้วไปแล้ว
โอเย โอเย
เฮ้ยสิวเยอะมากเลย
ต้องมีคนอิจฉาเราแน่เลยอะ
ไม่เอาไปลองไปโพสให้ใครเลย
Too much so much very much like now
เพลงร้านติ่มซำไม่ใช่
เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวดูบินก่อนเท่าไหร่หวานจ่ายหวานเปย์หวานเปย์
หวยเหอะ
ออกซื่อ
หลุยส์วิตตองโรงเกลือ
ใครจ่าย
หาร
หวาน
เงินเยอะสุด
เหลือห้าร้อย
โอ้โชว์ power
ฮะ
เหลือห้าร้อย
โชว์ power
นี่บุ๋มเหลือตังค์ บุ๋มเหลือตังค์ห้าร้อยแล้ว
หวานจ่ายแล้วกัน โชว์ power เคปะ
อย่าไปลงใน เฟซบุ๊ก นะมึง
YouTube
บุ๋มโสดนี่บุ๋มโสด
บุ๋มโสดโสดปะ หนึ่งหนึ่งโสดสองไม่โสด
ขอสามที
อะไรนะสถานะอะไรนะกึ่งโสด กึ่งไม่โสด
กึ่งสดไม่คงที่